อือฮึ มี reject โอ้ ออเดอร์แรกก็สั่นๆแล้วนะครับ <laughs> โอเค เหมือนจะพลาดไหมไม่รู้ แต่ว่า ตอนนี้มีแค่คู่เงินนี้ที่เล่นได้นะครับ อืม ถ้าไม่ได้พลาดไม้ต่อไปผมอาจจะเล่นต่อได้ ถ้ามันตัดนะ ส่วนสองออเดอร์นี้เนี่ย ผมจะต้องรอประมาณทุ่มหนึ่ง เพราะว่า อืม ราคาไม่ดีนะครับ ก็คือเหมือน มันเป็นเทรนขาลงอะ เทรนใหญ่ไปขาลง แต่ว่าตอนเนี้ยมันกำลังกลับตัวเป็นขาขึ้น เพราะว่าจุดที่มันตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ถูกนะครับ เป็นจุดที่ถูกเขาก็เลยซื้อขึ้นกัน ก็เลยเป็นจุดต้องรอต่อไป อันนี้อ่ะพลาดว่ะ ยากมากที่จะได้กำไรจากออเดอร์เนี้ย เฮ้ย ชนะเหรอ เอาดี โอเค ออเดอร์แรกผ่านไปนะครับ ผมดูอยู่ว่าถ้ามันได้อีกออเดอร์หนึ่งไหมนะ มีแรงกดที่โอเคเหมือนกันนะ มีแรงซื้อเด้งขึ้นมา จากเส้นกริด ดังนั้นถ้าราคาดีก็น่าจะโอเค มันมีแรงซื้อตรงข้างล่างอยู่นะครับ น่าจะไม่ทัน ออเดอร์นี้น่าจะกดเข้าไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งเราได้ไปแล้วหนึ่งไม้ ซึ่งเดี๋ยวเรา ตรงนี้ผมพลาดไปแล้ว ถ้าถ้ากับว่าเดี๋ยว ผมจะต้องรอประมาณหนึ่งทุ่มเพื่อจะมาเทรดตรงนี้นะครับ เพราะว่า ผมอยากจะเทรดขาลงนะ แต่ว่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะ มันพยายามฝืนขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นจุดที่น่าจะถูกแล้วคนเขาก็เลยกวาดซื้อกันเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เหมือนกำลังจะกลับตัวขึ้นไป ถ้า ผมคิดว่าน่าจะช่วงหนึ่งทุ่มอ่ะ มันน่าจะทำให้เทรนลงได้เหมือนเดิมนะครับ คิดว่าเนี่ยกำลังจะวิ่งสอง สอง สองคู่เงินเนี่ยจะวิ่งไปพักตัวข้างบนเนาะ ส่วนตรงนี้ผมว่าเสี่ยงเพราะว่า เทรนแล้ว เหมือนจะเป็น sideway มากๆนะครับสำหรับวันนี้แล้ว เรื่องของเรื่องคือมันเหมือนกำลังจะเปลี่ยนเทรนด้วยนะ ไม่ใช่เปลี่ยนเทรนคือมันจะขึ้นไปพักตัวข้างบน อืม ถ้ารอพรุ่งนี้เป็นแท่งสีเขียวดีเดียวผมว่าโอเคอยู่ แต่ว่าอันนี้ผมต้องรอทุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจบแล้วหนึ่งออเดอร์ เราต้องไปดูออเดอร์หนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอพาพามาดูว่าทำไมถึงเข้าออเดอร์นี้กันดีกว่า ก่อนไปว่าจะได้เก็บไว้ดูเองด้วยก็คือเนี่ยครับ คือมันเป็นแท่งใหญ่มากๆ ผมคิดว่าเออ มันมีแรงขายเยอะเหมือนกันนะ มันลงไปได้อีกครับ ก็เลยคิดว่า อืม หนึ่งวันสามารถลงไปได้อีก แล้วก็เรา เราเลยมาดูที่หนึ่งชั่วโมงกันนะครับ หนึ่งชั่วโมงตรงนี้ มันเป็นแท่งแดงใหญ่ ผมคิดว่าโอเค เป็นแดงใหญ่ก็โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าตรงนี้นะ อะไรอย่างนี้ ทีนี้มาดูหนึ่งนาทีแล้ว ผมว่า อืม ผมก็เห็นว่ามันกำลังจะขึ้นกลับตัวแล้วก็เห็นมันตัดตรงนี้พอดีก็เลยเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งนี้มันกำลังตัดขึ้นใหม่นะครับ จากที่เห็นเหมือนมันจะเปลี่ยนจากเทรนขาลงเป็น sideway แล้วก็เหมือนจะ uptrend ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้อาจจะต้องรอให้มันเป็น uptrend ดีๆ ให้เห็น อ่าเขาเรียกอะไรวะ จุด high จุด low ดีๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเทรดกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมรอออเดอร์ก่อนแล้วกัน
คิดแต่ว่าความเสี่ยงอะผมอาจจะต้อง take ความเสี่ยง เรื่องของอาจจะเป็น sideway นะครับ อืม โอเค แม่งเอ้ย ราคาไม่ดีนะครับตรงนี้ ไม่เป็นไร แพ้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่นี่ออเดอร์ โอเค อาจจะมีเสียงคีย์เมาส์หน่อยครับ คือว่าตอนนี้ผมกำลังเขียนโค้ด <laughs> ไอ้เหี้ย ซึ่งเดี๋ยวถ้าจบออเดอร์นี้เดี๋ยวผมจะต้องไปทำงานต่อนั่นเอง โอเค ผมขอปิดแจ้งเตือนแป๊บนะครับผม โอเค เพื่อพอผมเปิดมาเจอออเดอร์นี้ผมเข้าเลย ผมไม่ได้แต่เตรียมตัวอะไรต่างๆนานา อืม ด้วยความที่ว่าสามคู่เงินแรกมันเป็นเทรนขาลงของ อ่า time frame day มันเป็นแท่งแดงค่อนข้างที่โอเค ตั้งแต่วิเคราะห์ช่วงบ่ายสาม แล้วก็ผมมาเห็นออเดอร์นี้พอดี ซึ่งเป็น ตอนแรกก็กะจะไม่เข้า เพราะความเสี่ยงมันก็สูงนะครับ อืม ที่ว่าความเสี่ยงสูงก็คือต้องไปดูที่ time frame ชั่วโมง time frame ชั่วโมงนี่คืออย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นมันยังอยู่ในโซนตรงนี้อยู่อะ น่ากลัวเหมือนกัน โซนแนวรับนะครับ มันคนซื้อค่อนข้างเยอะ ซึ่งค่อนข้างเสี่ยงแต่ว่าแท่งเทียนมันกระดกลงพอดีนะครับ แสดงว่าผม ผมเห็นแล้วว่าเออ จากที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันกระดกลงแสดงว่าต้อง ต้องมีจุด มันขึ้นจุดหายแล้วกำลังจะลงก็เลยรอเข้าออเดอร์นี้เลยนะครับ ก็ได้ออเดอร์นี้มา คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เป็น profit เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่ง เมื่อวานผมไม่ได้อัพคลิปเนาะ ก็คือเมื่อวานผม stop loss ไป แล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อนก็ stop loss คือผมน่าจะไม่ได้อัพคลิปตั้งแต่วันนี้นะครับ คือผมไม่ได้อัพ อัพนานเพราะว่าผมกลับไปพักผ่อนหลังเรียนก็เลยไม่ได้อัพ <laughs> เทรดอยู่นะแต่ไม่ได้อัพคือขี้เกียจนะครับ ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกผมมีธุรกิจว่าจะทำเพิ่มนิดนึงก็เลยอยู่สภาพนี้นะครับ โอ้โหดีนะแท่งต่อไปแม่งขึ้นละ <laughs> เข้าถูกจังหวะมันจริง ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ